ตกงานครับ เป็น TikTokCreator เพราะว่าตกงาน ทุกคนจะทราบดีมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราเป็นช่วงยากเนาะสถานการณ์โควิดทำให้หลาย ๆ คนน่ะมีจุดเปลี่ยนในชีวิตท็อปเองก็กำลังรุ่งโรจน์เลยครับ เวลาท็อปกลับมาที่มหาวิทยาลัยเนี้ยจะโดนคำถามนี้เยอะมาก คือท็อปได้เงินเดือนเท่าไหร่ <laughs> ท็อปจบเงินเดือนที่ก่อนที่จะปิดโควิดอะครับเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 65,000 บาท ไม่มีเหตุผลแต่เรารู้เหตุผลแหละ เพราะว่าเขาก็คงจะแบบ เจอสถานการณ์นี้เหมือนกัน ตอนนั้นก็เคว้งครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง คราวนี้เนี่ยมันมีแพลตฟอร์มหนึ่งเกิดขึ้น ตอนนั้นทำให้คนไม่เหงาครับ ก็คือแพลตฟอร์ม TikTok นี่แหละ ครับ Topmie นะครับสัตวรรษนักบุญครับ ก็ปัจจุบันเป็น TikTokCreator ครับ แล้วก็เป็น TikTok Expert ด้วยครับ ก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็900,000 <laughs> เพิ่ง 900,000 ได้ไม่กี่วันนี้เองฮะ แต่ก็มีเป้าภายในเดือนนี้ก็ 1 ล้าน นี่เป็นไง ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยครับ ต้องบอกตรงๆว่าตอนที่ท็อปเรียนอยู่ที่โรงเรียนประจำจังหวัดครับ ก็คือระยองวิทยาคม คณะที่เด็กๆเขาเลือกกันอ่ะมันก็จะเป็นคณะใหญ่ๆ แพทย์ทันตแพทย์ วิศวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะบริหารจะไม่ค่อยมีครับ แต่ถามว่าทำไมต้องเป็นธุรกิจระหว่างประเทศก็ยังไม่รู้อีกครับ เอาตรงๆเลยนะ เข้าไปที่ห้องแนะแนวที่โรงเรียนครับ แล้วก็ไปเห็นสมุดคู่มืออยู่เล่มหนึ่งหนาเตอะประมาณนี้เลย <laughs> เป็นรูปมหาวิทยาลัย เป็นตึก เป็นสนามบอลอยู่ข้างหน้าปกนะครับ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมหาวิทยาลัยนี้น่าเรียนจังคือสิ่งแวดล้อมดีมากนะครับ แล้วก็พอได้มาเห็นสถานที่จริงก็นู่นเลยเข้าตึกเลย แล้วก็สมัครเรียนเลยครับ เพราะว่าคุณพ่อตอนนั้นเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัว คือเป็นบริษัทที่จัดหารปภไปตามสถานที่ต่างๆ เราอยากเรียนเกี่ยวกับบริหารธุรกิจเพื่อไปช่วยกิจการของคุณพ่อ ประมาณนี้แค่นั้นเลยครับ ความที่ท็อปไม่รู้เนี่ยมันต้องเลือกสาขาด้วย ว่าจะต้องเลือกสาขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนั้นมันจะมีการตลาดการจัดการโลจิสติก และห่วงโซ่อุปทาน เราเห็นอันนึง เอ๊ะ ธุรกิจระหว่างประเทศ ชื่อมันเลิศจังเลยฮะ <laughs> ก็เลยติ๊กเลยครับ อันนี้เรื่องจริงนะ วิชาแรกที่ได้เรียนเลยจำได้เลยคือตลาดระหว่างประเทศ พอท็อปได้เรียนปุ๊บเนี่ยท็อปรู้เลยว่าสินค้าที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันน่ะมันเกี่ยวกับธุรกิจระหว่างประเทศทั้งนั้นเลย มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เป็นแบบ retail use หรือว่าทุกอย่างเป็นแบรนด์ที่ นักธุรกิจระหว่างประเทศต้องเรียนรู้ ความสนุกของท็อปก็คือว่าการได้วิเคราะห์ในทุกๆเช้าที่เข้าคาบเลย คืออาจารย์เนี่ยจะมีคำถามยิงมาเลย แต่เป็นคำถามที่เกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นตอนเช้านะครับ เพราะว่าข่าวต่างประเทศมันจะมีตอนเช้า ท็อปเป็นคนหนึ่งที่เวลาเรียนธุรกิจระหว่างประเทศท็อปเริ่มสนุก ท็อปจะเริ่มตื่นเช้าเพื่อมาดูข่าว และเพื่อเอาข่าวนั้นไปดีเบตกับอาจารย์ในห้องเรียน เนี่ยคือความสนุกของ Topmie แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าการเรียนธุรกิจระหว่างประเทศมันมีโอกาสในอนาคตมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเข้าส่งออกนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันน่ะท็อปก็ยิ่งรู้อีกว่าการที่เรียนธุรกิจระหว่างประเทศเป็นอะไรที่แบบท็อปตัดสินใจถูกแล้วครับ เพราะว่าปัจจุบันน่ะเรานำเข้าสินค้าจากจีนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ต้นทุนที่ถูกๆอะครับ เราจะไป sourcing จากประเทศไหน แล้วก็เอามาทำกำไรให้กับผู้บริโภคอะไรเงี้ยครับคือการเรียนธุรกิจระหว่างประเทศอะคือได้เปรียบตรงนี้มากๆเลยฮะ ต้องบอกตรงๆว่าจริงๆแล้วตั้งแต่จบมาท็อปก็ไม่ได้ทำหรือ ประกอบอาชีพที่ตรงกับสายที่เรียนสักเท่าไหร่ครับเริ่มต้นจากจบมาแล้วท็อปทำงานเป็นจัดซื้ออยู่ที่เซ็นทรัลครับเป็นจัดซื้อแต่ว่าก็เกี่ยวข้องเพราะว่าท็อปทำจัดซื้อสินค้าที่เป็นconsumer good กลุ่ม Health and Beauty Care ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ตอนเรียนธุรกิจระหว่างประเทศคือเห็นผ่านตาเยอะมาก P&G Unilever อะไรพวกนี้ครับเป็นการตลาดระหว่างประเทศทั้งนั้นเลยแต่ก็ไม่ได้ใช้วิชานั้นโดยตรงคือก็ต้องไปเรียนรู้ใหม่ว่าการทำงานเป็นจัดซื้อทำยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากจบมาก็ไปเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยครับก็ยิ่งไม่ตรงเข้าไปใหญ่เลยครับจุดที่ทำให้ Topmie รู้สึกว่าการเรียนธุรกิจประเทศได้เปรียบกับตัว Topmie คือการมาทำธุรกิจของตัวเองนี่แหละครับคือปัจจุบันท็อปมีธุรกิจของตัวเองก็คือนำเข้าสินค้าที่เป็นสินค้า art toy ของเล่นของเบตเตอร์เลตนะครับเข้ามาขายเพื่อเป็นขายในแพลตฟอร์มออนไลน์ในประเทศอีกทีหนึ่งครับก็ทำให้ท็อปเรียนรู้ว่าการได้หาต้นทุนที่ถูกในประเทศที่เราไม่มีค่าขนส่ง อะไรอย่างเงี้ยครับมันอยู่ที่ประเทศไหนบ้างแล้วก็ต้นทุนที่ถูกแหล่งที่มาของต้นทุนที่ถูกอยู่ที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยครับการเรียนธุรกิจประเทศคือได้เปรียบมากเพราะเราจะรู้ตรงนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเสพข่าวมาเยอะมากตั้งแต่ตอนเรียนนะครับว่าแหล่งไหนคือแหล่งที่ต้นทุนที่ถูกมันไม่ใช่แค่แหล่งต้นทุนถูกนะครับมันรู้ถึงขั้นว่าเมืองไหนผลิตอะไรแล้วเราต้องการอะไรมันรู้ถึงขั้นนั้นเลยจากการที่เราเสพข่าวทุกวันเกี่ยวกับธุรกิจระหว่างประเทศแล้วก็การได้ธุรกิจระหว่างประเทศในมหาวิทยาลัยนี้นะครับเพราะว่าอาจารย์เองก็มีศักยภาพครับอาจารย์เองก็มีความรู้ครับก็บอกนักศึกษาหมดว่าถ้าเป็นวัตถุดิบนี้ต้องเป็นประเทศนี้ประเทศนี้อะไรเงี้ยครับคืออาจารย์ที่นี่ก็คือให้คำแนะนำดีมากๆเลยครับดึงดราม่าเลยได้ไหม ตกงานครับ เป็น TikTok Creator เพราะว่าตกงาน ทุกคนจะทราบดีมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราเป็นช่วงยากเนาะสถานการณ์โควิดทำให้หลาย ๆ คนน่ะมีจุดเปลี่ยนในชีวิตท็อปเองก็กำลังรุ่งโรจน์เลยครับ เวลาท็อปกลับมาที่มหาวิทยาลัยเนี้ยจะโดนคำถามนี้เยอะมาก คือท็อปได้เงินเดือนเท่าไหร่ <laughs> ท็อปจบเงินเดือนที่ก่อนที่จะปิดโควิดอะครับเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 65,000 บาท ไม่มีเหตุผลแต่เรารู้เหตุผลแหละ เพราะว่าเขาก็คงจะแบบ เจอสถานการณ์นี้เหมือนกัน ตอนนั้นก็เคว้งครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง คราวนี้เนี่ยมันมีแพลตฟอร์มหนึ่งเกิดขึ้น ตอนนั้นทำให้คนไม่เหงาครับ ก็คือแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยแหละ เราเลยลองเล่นดูถ่ายคลิปคลิปแรกครับ คลิปแรกเนี่ยเป็นคลิปที่ไม่ได้คิดอะไรเลยครับ ตอนนั้นเราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย TikTok คือแพลตฟอร์มที่เอาไว้lip sync เอาไว้เต้นอะไรเงี้ยท็อปก็ทำตามนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ เพราะว่ามันสถานการณ์มันแย่มากตอนนั้น เราก็ทำไปเรื่อยๆครับ จนคลิปแรกมัน mass แสนวิว มาจากการที่ท็อปอะปลดล็อกตัวเอง คือท็อปอยู่เกิดในครอบครัวข้าราชการนะครับ ที่ไม่ค่อยอยากให้เราเนี่ยแสดงออกว่าเราเป็นอะไรมากนักครับ ประมาณนั้น แต่ว่าในคลิปนั้นอะคลิปแรกอะท็อปหยิบสิ่งของสิ่งหนึ่งมาถ่ายคลิปด้วยก็คือวิก <laughs> วิกหัว วิกครึ่งหัวด้วยนะ ครึ่งหัว ลองเอามาติดแล้วลองถ่ายคลิปเต้น ปรากฏว่าคนชอบคลิปนั้น mass เป็นคลิปแรกแสนวิว แล้วก็พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยคลิปเนี้ยมัน mass เราก็เลยขยาย ทำต่อไปเรื่อยๆ เริ่มซื้อวิกเต็มหัว <laughs> มาทำ <laughs> แล้วก็ lip sync ไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ครับ จนกระทั่งมีงานจ้าง อ่ะเราจะรู้ว่า TikTok จะมีงานจ้าง งานจ้างงานแรกได้ตั้ง 5,000เนี่ยคือแบบว่าแต่ 5,000 เนี่ยถ่ายคลิปแค่ 1 นาที เรารู้สึกว่า เฮ้ย งานนี้มันโอกาสของเราแล้วว่ะ ก็เลย create สร้างสรรค์คลิปต่อมาเรื่อยๆ ก็ตอนนี้ก็เข้าปีที่ 5 แล้วครับ ที่ 5 แล้วครับ ก็เพราะว่าทำทุกอย่างเนี่ยแหละใน TikTok เลยเป็น TikTok Expert ทุกอย่างในที่นี้คือหมายถึงว่าในแพลตฟอร์ม TikTok มีอะไรให้ทำอะครับ อย่างเช่น TikTok Affiliate ทำนายหน้า TikTok Shop เปิดร้านทำเป็น Creator ครับ ให้ความรู้ แล้วก็ Entertainment Topmie ทำทุกอย่างที่ TikTok มี TikTok ก็เลย TikTok ประเทศไทยอะครับ ก็เลยเล็งเห็นศักยภาพว่า Topmie ทำทุกอย่างเลยแล้วก็ใช้เครื่องมือทุกอย่างใน TikTok เป็น ก็เลยได้รับคัดเลือกให้เป็น TikTok Expert แล้วก็ให้ไปสอน Creator ในการทำคอนเทนต์ที่ถูกต้องอยู่ในกฎชุมชนประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้ข่าวดีว่าจริง ๆ แล้ว Topmie อ่ะเป็น TikTok Expert แค่ปี 2024 แต่ว่าถูก extend ไปอีก 4 เดือนจนถึงปี 2025 นี้ครับ
มันเปลี่ยนแปลงเราได้ยังไงบ้าง
โอ้ คือการเรียนรู้สิ่งใหม่มันเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว คือการเปลี่ยนแปลงมัน คือการเรียนรู้สิ่งใหม่อ่ะมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนอยู่แล้ว ดังนั้นท็อปอยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นท็อปก็เลยพยายามทำสิ่งใหม่เนี้ยให้มันดีขึ้น แล้วก็ทำให้มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราทำแล้วเราเหนื่อย คือพูดได้เลยว่า TikTok อ่ะเป็นแพลตฟอร์มที่ Topmie พอ Topmie ได้ลงไปสัมผัสมาแล้วอ่ะนี่แหละคือสิ่งที่ Topmie แบบค้นหามานาน ก็คือท็อปสามารถทำมันได้เรื่อยๆ โดยที่แบบไม่รู้สึกเหนื่อย มันอาจจะมีช่วงที่คอนเทนต์ตันบ้างนะอาจารย์ แต่ว่า ก็ไม่ได้รู้สึกว่าท้อแท้หรือหายไปจาก TikTok เลย ท็อปเข้าปีที่ 5 อาจารย์ท็อปยังไม่เคยหยุดลงคลิปสักวันเลยนะ อาจารย์รู้ป่ะ คืออย่างวันเนี้ยอ่ะตื่นเช้ามาท็อปยังไม่รู้หรอกว่าท็อปจะลงคลิปอะไร แต่ว่าท็อปจะตั้งเป้าตัวเองว่าท็อปจะต้องลงคลิปทุกวัน สิ่งสำคัญของ TikTok คือความสม่ำเสมอ คนที่เริ่มทำ TikTok ใหม่ๆอ่ะอาจารย์เขาจะรู้สึกท้อแท้ เพราะว่าเขาลงคลิปไปอ่ะ ไม่มีคนดูเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหยุดไปเยอะมาก พูดได้ง่ายเลย คือตอนที่ท็อปเริ่มทำ TikTok อะครับ เมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วอะมันจะมีคนที่ท็อปอยู่ใน community รู้จักกันประมาณสมมติ100คนนะครับ แต่ว่าเหลืออยู่วันนี้ Topmie ว่าให้เลยเหลือ Topmie คนเดียว ที่เหลือยอมแพ้กันไปหมดแล้ว ห่วงเรื่องของวิวแล้วก็ follower อะอันเนี้ยท็อปว่าเป็น mindset ที่น่ากลัว เพราะปัจจุบันน่ะเรา มันไม่ได้สำคัญที่ยอดวิวอะมันสำคัญที่ยอดเงินในบัญชีมากกว่า
ผ่านมาได้ไงความหนักหนาแบบนั้น
อาจารย์มันหนักอยู่ ไม่เคยคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนาะ เชื่อไหมตอนที่ท็อปเจอดราม่าแล้วก็ตัวเองโดนเอาไปแขวนตื่นเช้ามา ก็จะมีเพื่อนทักเข้ามาว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้แล้วละว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็เกิดอาการเครียดครับ เชื่อปะเช้าวันนั้นท็อปโทรหาจิตแพทย์ประมาณ8คน เพราะว่าเราไม่อยากอยู่คนเดียวอะสุดท้ายแล้วอะก็ไม่มีใครช่วยได้นอกจากตัวเองครับคราวนี้คนรอบข้างสำคัญ คือขอให้เราอะได้ออกปากขอความช่วยเหลือเถอะ พอท็อปออกปากขอความช่วยเหลือครับ คนอื่นก็พร้อมที่จะ support เรา แต่ว่าท็อปหายไปประมาณ 2-3 วันเอง ท็อปก็กลับมาทำคลิปใหม่เหมือนเดิมปกติเลย เพราะว่าท็อปได้เข้าใจอะไรบางอย่างว่า อย่างที่ท็อปบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่ามันมีคนทั้งชอบและไม่ชอบ เราจะเอาตัวเราไปโฟกัสอะไรมากกว่า ท็อปก็เลยโฟกัสคนที่รักเรา เชื่อไหมอาจารย์วันนั้นอะท็อปรู้สึกผิดกับตัวเองมาก คือท็อปดันไปโฟกัสคอมเมนต์ที่แย่ๆเข้าไปดูว่าเขาแขวนเราว่าอะไรอะไรเงี้ย แต่เราไม่ดู คนที่เขา ชอบเราให้กำลังใจเราชื่นชมเรา เวลาเราทำคอนเทนต์นะครับ เราจะต้องคิดให้มากๆว่ามันจะกระทบอะไรบ้าง มันไม่ใช่ว่าตอนนี้ท็อปทำคอนเทนต์แล้วมันไปกระทบคนอื่น นะครับ ตอนนี้ Creator ทุกคนน่ะเวลาทำคอนเทนต์เนี่ยพร้อมจะดราม่าได้ทุกจุดอยู่แล้ว ถึงเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี แต่ว่าสิ่งที่การเป็น Creator ต้องเจอคือ เราต้องโฟกัสให้ถูกจุด ว่าเราจะต้องโฟกัสอะไร อย่างปัจจุบันท็อปโฟกัสที่ท็อปไม่ได้โฟกัสที่ยอดวิวแล้วก็ยอด follow แล้ว ท็อปโฟกัสที่ว่าท็อปจะทำยังไงให้คอนเทนต์ของท็อปอะมันมีความคิดสร้างสรรค์ เกิดประโยชน์ให้กับคนที่ติดตามเรามากที่สุดนะครับ แล้วก็เกิดประโยชน์ให้กับตัวเองมากที่สุด ท็อปโฟกัสแค่นั้นเลย แล้วก็ตอนนี้ครับ ทำให้ท็อปเรียนรู้ว่าพอเวลามันผ่านไปอะครับดราม่าเหล่านั้นอะ ทุกคนลืมไปแล้ว <laughs> เขาพูดถึงเราในช่วงนั้นนะครับ ตื่นเช้ามาเขาก็ลืมแล้ว มีแต่เรานี่แหละที่เก็บไว้
ผมว่า
ได้ครับ หนึ่งคำหนึ่งคำนะ อธิบายด้วย
อ่าใช่
อ่ะ มีผมเพิ่งเจอเลยหนึ่งคำที่อยากจะฝาก สำหรับคนที่กำลังคิดที่จะทำธุรกิจนะครับ อดทน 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 อ่ะเราอดทนต่ออะไรบ้าง เราก็อดทนหลาย ๆ อย่างเลยครับ อดทนทั้งความคิดตัวเองด้วย อดทนทั้ง <laughs> ลูกค้าด้วย อดทนทั้งพิษเศรษฐกิจทุกอย่างนะครับ เราต้องอดทนแล้วก็ก้าวข้ามมันไปเรื่อยๆ